สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อหลังจากคุณหันหลังให้เขาแล้ว เกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้าง หลังจากที่คุณหันหลังให้เขาแล้ว คือไม่สนใจเขาแล้ว ตัดขาดจากเขาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเขาบ้าง เหมือนชีวิตเขาเจอกับความสับสนน่ะ เขาเจอกับความสับสน เจอกับความลังเลใจ ไม่รู้จะเดินไปทางไหน มีเรื่องให้คิด มีเรื่องให้ตัดสินใจ แต่ก็ยังกล้าๆกลัวๆ มีความกังวล แล้วก็รู้สึกเหมือนไม่เป็นตัวของตัวเอง เหมือนเอาตัวเองไปอยู่ในปัญหา เหมือนก้าวเข้าไปเอง แล้วก็ออกมาไม่ได้ ประมาณว่าจะเปรียบเทียบก็คล้ายๆติดกับดัก ติดกับดักอะไรบางอย่างที่ตัวเขาเองเป็นคนสร้างขึ้นมาหรือว่าเข้าไปในกับดักนั้นเอง แล้วก็ออกมาจากตรงนั้นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เกิดอาการสับสน ไม่รู้ว่าจะทำยังไงแสดงว่าสิ่งที่เขาสับสนหรือว่าเป็นปัญหาในชีวิตเขาไม่ใช่เรื่องงานนะคะ เรื่องงานเนี่ยไปได้ดีไปได้สวย บางคนอาจจะได้เริ่มต้นงานใหม่ได้งานใหม่หรือว่าได้ทำตำแหน่งใหม่ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ถ้าได้งานใหม่ก็คือเป็นงานที่เหมาะสมกับเขาทำแล้วรู้สึกมีความสุข ทำแล้วดีมีความก้าวหน้า แล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ถ้าเรื่องงานเรื่องเงินเรามองดูว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยไอ้เรื่องที่เขาเครียดอยู่หรือเรื่องที่เขาแบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเนี่ย น่าจะเป็นปัญหาอื่นๆ ดูสิ สี่ดาบสี่เหรียญ High Priestess อารมณ์เหมือนอยากอยู่คนเดียวอ่ะ อยากอยู่นิ่งๆ อยากอยู่เงียบๆ เบื่อหน่าย เบื่อหน่ายกับผู้คน เบื่อหน่าย กับสภาพแวดล้อม หรือเบื่อหน่ายสังคม อยากอยู่คนเดียว อยากเก็บตัว อยากอยู่นิ่งๆ ไม่อยากคุยกับใครด้วย ไม่อยากพูด ไม่อยากคุยอะไรกับใคร ดูสิ มีอะไรอีก เอาจริงๆแล้วนะ ตอนเนี้ยเหมือนสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาอะ คือเรื่องของหน้าที่การงาน และเขาก็อยากจะโฟกัสที่หน้าที่การงานมากกว่า ส่วนเรื่องความรักเหมือนเขายัง อยากเก็บเอาไว้ในใจหรือว่าเหมือน มีความ ยังไม่มั่นคงอะยังรู้สึกไม่มั่นคงในเรื่องของหัวใจในเรื่องของความรัก แสดงว่า lucky in game แต่ไม่ lucky in love ไหนเขามีใครหรือยัง เขามีใครคนอื่นไหม หลังจากที่เลิกลากับคุณไปแล้ว เป็นลักษณะพูดคุย เป็นลักษณะที่แบบมามาไปไป ไม่ยังไม่ได้ถึงขั้นแบบคบหาจริงจัง หรือถ้า เขาคบหากับใคร หรือถ้าเขาทิ้งคุณไปเพราะใคร ก็เลิกแล้ว ก็คือห่างกันไปแล้ว คือประมาณว่ามันไม่ work ว่าอย่างนั้นเถอะ ถ้าตอนที่คุณกับเขาเลิกกัน หรือเหตุผลที่ทำให้คุณกับเขาเลิกกันเพราะเขามีคนอื่น หรือเขาดึงมือที่สามเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย มีคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ เขากับคนนั้นก็ไป ไม่รอดนะ ก็คือไม่ work อะค่ะ แต่ว่าถามว่าช่วงนี้ เขามีคนเข้ามาบ้างไหม หรือว่าเขายังคุยคุยกับใครบ้างไหม ก็มี ก็อาจจะเป็นคนนั้นก็ได้ คนที่เป็นต้นเหตุให้คุณสองคนต้องเลิกกัน แต่ว่ามันเป็นความสัมพันธ์แบบ on on off off ไปไปมามายังไม่ได้แบบจริงจัง มีการพูดคุยกัน มีการพูดคุยกัน อาจจะเจอกันบ้าง อาจจะเดทกันบ้างอะไรก็ได้ แต่ว่า ถ้าพูดถึงเรื่องความจริงจังที่ว่าเราจะคบหากันแบบเปิดตัวเปิดใจจริงจังอะไรขนาดนั้นอะอย่างเพราะว่ามันจะเป็นแบบมามาไปไปมากกว่านะคะ เป็นความรู้สึกแบบฉาบฉวย หรือถ้าไม่ใช่คนนั้น แต่เป็นคนอื่นเข้ามา ก็จะเป็นแค่นั้นแหละ ได้แค่คุยคุย เพราะโดยส่วนตัวเขาแล้วเนี่ย คนคนนี้ ช่วงนี้เหมือนแบบ ไม่ค่อยเปิดใจอะไม่ค่อยอยากจะโฟกัสในเรื่องความรักหรือว่าเบื่อค่อนข้างเบื่อค่อนข้างจะเหนื่อยอยากอยู่คนเดียวอยากอยู่เงียบๆอยาก เหมือนมีโลกส่วนตัวค่ะหรืออาจจะเป็นนิสัยส่วนตัวของเขาอยู่แล้วก็ได้นะ คือโดยพื้นฐานเขาแล้วอาจจะเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงด้วยหรือเปล่า คุยกับใครก็จะแบบ ได้ไม่นานอ่ะก็คือจะมี passion แค่ในช่วงแรกๆพอสักพักหนึ่งก็เบื่อพอเบื่อก็กลับมาอยู่ในโลกของตัวเองอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็น้อยคนนะที่จะอยู่กับคนแบบนี้ได้เพราะว่า เขาจะแบบเหมือนกระตือรือร้นแค่ช่วงแรกๆแล้วพอช่วงหลังๆก็คือจะแผ่วลงแผ่วลงไปเรื่อยๆจนกลายเป็น จืดชืดเฉยชาอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็ รู้สึกว่าอ่ะเปลี่ยนไปละงั้นก็พอไม่เอาละอะไรอย่างเงี้ยเธอไม่รักฉันเหมือนเดิมแล้วเธอไม่สนใจฉันเหมือนเดิมแล้วฉันก็ไม่เอาดีกว่าพอดีกว่าหลายๆคนก็เท ไปง่ายๆเหมือนกันแต่ก็อาจจะมีบางคนที่พยายามอดทน พยายามที่จะไปต่อ ก็อาจจะมีช่วงที่แบบมามาหายหายเพราะว่าถ้ามันเป็นกรณีแบบเนี้ย ถ้ามันมีใครคนหนึ่งที่มัน เบื่อหน่ายในความสัมพันธ์หรือว่า มันไม่สู้อ่ะ ซึ่งเป็นตัวเขาอะค่ะอันนี้พูดถึงว่า ไม่ว่าจะเป็นกรณีกับทั้งกับคุณหรือทั้งกับคนอื่นนะ ถ้าตัวตนเขาเป็นคนแบบนี้ เป็นแบบ มีความกระตือรือร้นแค่ช่วงแรกคือช่วงแรกคุณจะรู้สึกได้เลยว่าเหมือนเขาแบบชอบเรามากเขาอยากคุยกับเราทุกวันเขาอยากมาหามาเจอนู่นนี่นั่นคือดีมาก สักพัก หมดโปร ความตื่นเต้นความกระหายอยากมันหายไป <laughs> มันกลายเป็นความเฉยชา แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไปอะทำไมเขาไม่สนใจเราเหมือนเดิมทำไมเขาไม่แคร์เราเหมือนเดิม แล้วมันก็ไม่ใช่ แต่บางคนก็คือทนได้บางคนพยายามปรับพยายามจูนพยายาม จะเข้าใจเขาอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะอยู่กับเขาได้นาน แต่ต้องบอกเลยว่าไอ้ความสัมพันธ์แบบเนี้ยมันจะเหนื่อยมันจะเหนื่อยเพราะว่ามีคนนึง ไม่ให้ความร่วมมือ อีกคนน่ะจะต้องแบบใช้แรงค่อนข้างเยอะที่จะพยายามพยุงหรือรักษาความสัมพันธ์เอาไว้ แล้วยิ่งถ้าเขาอยู่ใน energy นี้ค่ะเนี่ยอย่างที่บอกอะ energy เก็บตัว energy ที่แบบไม่อยากพูดไม่อยากคุยกับใครอยากอยู่นิ่งๆอยากอยู่เงียบๆแบบเนี้ย ยิ่งยากเลยยิ่งยากเข้าไปใหญ่ เขาเหมือนแบบต้องการคนที่ คุยแก้เหงาคือคุยได้อะแต่ว่ายังไม่พร้อมที่จะจริงจัง ยังเป็นแค่หนึ่งไม้ แล้วเป็นยังไงต่ออีกชีวิตเขา เราว่าตอนเนี้ยเขาเหมือนกับว่าพยายามที่จะ ทำอะไรตามเป้าหมายของตัวเอง เขามีเป้าหมายแต่เรามองว่าเป็นเรื่องงาน ไม่ใช่ในเรื่องของความรัก เพราะเรื่องของความรักถ้าเท่าที่เปิดออกมาแล้ว มันไม่ค่อย work สำหรับเขาในช่วงนี้ แล้วก็รู้สึกเบื่อเบื่อในๆนะคะ ทีเนี้ยสิ่งที่เขากำลังพยายามกำลังทำให้มันออกมาดีที่สุด พยายามเต็มที่ทุ่มเทเต็มที่ เพราะเขามีเป้าหมาย หรือสิ่งที่เขาอยากจะได้ เรามองว่าเป็นในเรื่องของงาน เรื่องของความมั่นคงในชีวิต หรือการเติบโตของชีวิตอะไรแบบเนี้ย คืออยากจะทำชีวิตตัวเองให้มันดีขึ้นมากกว่า อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาหลังจากที่คุณหันหลังให้เขาแล้วนะคะ ก็ เราไม่รู้ว่าคุณเคยเจอสถานการณ์แบบนี้ไหม สถานการณ์แบบที่เขาเป็นอยู่ตอนเนี้ย แบบที่เขาเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งไม่อยากพูดไม่อยากคุยกับใคร เก็บตัว ไม่ให้ความสนใจใครอะไรอย่างเงี้ยสนใจแต่เรื่องของตัวเอง คุณอาจจะเคยเจอมาแล้วก็ได้ และตอนนี้มันก็กำลังเกิดขึ้นกับ ผู้หญิงอีกคนหรือผู้ชายอีกคน คนใหม่ของเขา แล้วมันก็จะยังเป็นแบบเนี้ย ถ้านี่คือนิสัยพื้นฐานของเขา และเขา ยังไม่เจอคนที่ ใช่จริงๆ ยังไม่เจอคนที่เขารู้สึกว่าเขาอยากจะจริงจัง หรือว่าพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง พร้อมที่จะปรับปรุงอะไรบางอย่าง เพราะต้องยอมรับนะว่าถ้านิสัยแบบเนี้ย มันก็ต้องปรับกันหน่อยแหละ คือมันก็ไม่ใช่ว่าเป็นนิสัยเสียหรือว่านิสัยที่แย่อะไรมากอะค่ะ เพียงแต่ว่า ถ้าพูดถึงในเรื่องของความรักอะ นิสัยแบบนี้มันก็ไม่ค่อยดีกับความรักความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ โอเค ประมาณนี้นะคะ จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ